สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเปรมโตโยต้า แอดยูไนเต็ดนะครับ ผมอยู่สาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Revo 2.4 Entry 4 ประตูนะครับ และ Revo 2.4 Mid 4 ประตูเหมือนกันนะครับ วันนี้จะพามาชมว่ามีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาชมกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2.4 Entry ของ Revo 4 ประตูนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับคุณลูกค้าครับผม ส่วนกระจังหน้าจะเป็นสีเทานะครับ ตัดสีดำนะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ 800,000 กับ 7,000 นะครับ ราคาถูกสุดของ Revo 4 ประตูนะฮะส่วนล้อนะครับผมล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วนะฮะก็ดูสปอร์ตดูสวยสำหรับตัว 2.4 Entry นะฮะ ส่วน Entry ตัวนี้ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะฮะ รองรับ Apple CarPlay นะครับ ไม่มีกล้องมองหลังนะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนบ้างนะครับตัว Mid ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ที่เขาเรียกกันเนาะนะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ส่วนล้ออลลอยตัวนี้จะเป็นขอบ 18 แล้วนะครับผมจะเป็นแม็ก two tone นะครับ มีแม็ก2สี แม็กดำตัดแบบโครเมียมนิดนึงนะครับผมส่วนกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าสีเทาตัดสีดำเหมือนกับตัว Entry เหมือนกันนะครับ Mid ตัวนี้นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้า มีหน้าจอ 8 นิ้ว แล้วก็ มี กล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 872,000 บาท มาดูด้านหน้ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพให้ดูรอบคันทั้ง 2 รุ่นนี้ให้ลูกค้าได้ดูและเปรียบเทียบกันอีกทีนะครับ มาถึงโปรโมชั่นกันแล้วนะครับ โปรโมชั่นทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าแรงมาก ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อรถในช่วงก่อนปีใหม่นี้ บอกเลยว่าต้องตัดสินใจแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจจริงๆ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ผมจะฝากลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สุดท้ายนี้เซลล์เปรมโตโยต้าแอดยูไนเต็ดสาขาลาดพร้าว ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก่อนจากกันไปขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ